คีย์บอร์ดตัวนี้นะครับมี 96 คีย์ครับ แล้วก็ไฟสวยมากครับ แล้วก็ขวาบนครับมี knob ไว้ปรับ volume ด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้ครับราคา 1,290 บาทครับ สวัสดีครับ ppd Channel ครับ วันนี้ครับเราอยู่กับคีย์บอร์ดนะครับจากแบรนด์ dekay ครับ ชื่อรุ่นครับ dk96 นะครับ รุ่น dk96 ครับ มีคีย์ทั้งหมด 96 คีย์นะครับ เกือบจะเป็นคีย์บอร์ด full size แล้ว แบรนด์ dekay ครับนำเข้าโดยร้าน big penguin นะครับ big penguin ครับตัวจริงเรื่องคีย์บอร์ดครับก็ต้องขอบคุณร้าน big penguin นะครับที่ส่งคีย์บอร์ดตัวนี้ครับมาให้เราได้ทดลองใช้แล้วก็รีวิวกันครับ เรามาดูของในกล่องกันครับ อย่างแรกเลยคือตัวคีย์บอร์ดนะครับ อันนี้เขาจะมีแค่สีขาวนะครับ แล้วก็จะเป็น keycap สำรองนะครับเขาจะเป็นสีส้มๆแดงๆนะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมได้เปลี่ยนหมดแล้ว มีที่ดึง keycap นะครับ แล้วก็เป็น knob สำรองอีกหนึ่งตัวครับ แล้วก็อันนี้เป็นใบข้อมูลเรื่องของคีย์ลัดต่างๆนะครับ ว่ากดปุ่มไหนทำอะไรได้นะครับ ก็บอกไว้หมดครบถ้วนครับ เจ้า dk96 ตัวนี้ครับเขาดังใน TikTok มากเลยนะครับ เพราะว่ามีหลายคนเนี่ยรีวิวคีย์บอร์ดตัวนี้เพียบเลย ผมคิดว่าเพื่อนๆคงอยากดูรีวิวคีย์บอร์ดตัวนี้ในมุมของผมนะครับ ซึ่งผมก็จะเล่าทั้งหมดนะครับที่ผมได้ทดลองใช้มาระยะเวลาหนึ่ง ชื่อรุ่นครับ dk96 นะครับ เป็นคีย์บอร์ดแบบ 96%นะครับ แล้วก็มีคีย์ทั้งหมดนะครับ 96 ปุ่มครับ คีย์ต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างครบถ้วนครับ แล้วก็สีขาวของเขาครับ ผมคิดว่ามันดูมินิมอลดีนะ เพื่อนๆลองดูนะครับ เรื่องของดีไซน์ดูมินิมอลดีนะครับ แล้วก็วัสดุครับ ตัวเคสตรงนี้ทำมาจากพลาสติก ABS นะครับ แล้วก็มีคำว่า dekay ครับ ด้านหลังนะครับ ตรงนี้เป็นยางนะครับ ก็จะเพิ่มความหนึบนะครับกับบนโต๊ะนะครับ แล้วก็การปรับระดับนะครับ สามารถปรับเพิ่มได้อีก 2 ระดับนะครับ ประมาณนี้ครับ การเชื่อมต่อนะครับ เป็นแบบเสียบสายนะครับ อันนี้เป็นสายยางนะครับ ตรงนี้ถอดไม่ได้นะครับ ก็จะโผล่ตรงกลางครับ keycap นะครับ เป็น keycap มาตรฐานเลยนะครับ แล้วก็วัสดุครับทำมาจากพลาสติก ABS นะครับ พื้นผิวนะครับ เป็นพื้นผิวสากๆนะครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่ามันมีความหนึบดีนะครับ พื้นผิวตรงนี้มีความหนึบมากนะครับ แล้วก็ไฟจะลอดตรงตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ตัวอักษรภาษาไทยเนี่ยเขายิงเลเซอร์ครับ ซึ่งมีความคมชัดมากนะครับ ไม่เบลอเลยนะครับ อันนี้คมมาก ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะเปลี่ยน keycap นะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้ครับ สวิตช์นะครับเขามีให้เลือก 3 สีนะครับ blue brown แล้วก็ red นะครับ ก็เลือกให้เหมาะสมกับสไตล์เราละกัน แต่สำหรับเกมเมอร์อย่างผมอะผมคิดว่า blue switch เนี่ยเป็นสวิตช์ที่กดสนุกนะครับ แล้วก็เสียงลั่นมาก ซึ่ง blue switch นะครับเขาจะเรียกว่า clicky นะครับ จะเป็นสวิตช์2จังหวะนะครับ แล้วก็จะมีความลั่นครับ มีความลั่นสูงมากนะครับ เหมาะกับการเล่นเกมนะผมว่า ส่วน red switch นะครับเขาจะเรียกว่า linear นะครับ เป็นสวิตช์จังหวะเดียวนะครับ แล้วก็จะมีความเงียบที่สุดครับ แล้วก็อีกตัวครับจะเป็น brown switch นะครับ เขาจะเรียกว่า tactile นะครับ จะเป็นสวิตช์2จังหวะนะครับ จะเป็นลูกผสมครับระหว่าง blue switch กับ red switch นะครับ มันก็จะเสียงออกแนวกลางๆหน่อยครับ โอเคครับเพื่อนๆมาลองฟังเสียงของสวิตช์ตัวนี้กันนะครับ ทดสอบพิมพ์ด้วยครับ ไฮไลท์นะครับผมคิดว่าเป็นเรื่อง knob นะครับซึ่งคีย์บอร์ดราคาพันต้นๆน่ะแต่เขาให้ knob ไว้สำหรับปรับระดับเสียงเนี่ยผมคิดว่าค่อนข้างโอเคมากๆนะครับเพราะว่าปกติโดยทั่วไปครับ knob เนี่ยมันจะอยู่ในคีย์บอร์ดที่มีราคาที่สูงกว่านี้นะครับการที่มี knob ครับช่วยให้เราสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้ง่ายๆครับแค่หมุนตรงนี้นะครับ เนี่ยสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้ทันทีเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆกดค้างไว้ประมาณ3วินะครับก็จะเป็นการปรับเรื่องของความสว่างของไฟนี่ครับเพื่อนๆดู ผมใช้ knob ในการปรับความสว่างของไฟนะครับเรื่องของโหมดไฟครับคีย์บอร์ดตัวนี้ครับมีอยู่ 13 โหมดไฟนะครับวิธีเปลี่ยนโหมดไฟครับก็กดฟังก์ชันกับตัวนี้นะครับก็มันจะไล่โหมดไฟไปเรื่อยๆครับทั้ง 13 โหมดเดี๋ยวผมลองให้ดูความสวยงามแล้วกันนะครับนี่ครับเพื่อนๆลองดูครับความสวยงามของไฟของเขาครับอันนี้เป็นความสว่างที่สว่างสุดนะครับแล้วก็ผมจะลองเปลี่ยนโหมดไฟให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าห้องใครที่มืดๆอ่ะผมคิดว่าเจ๋งมากเลยนะครับใครที่เป็นสาย RGB เนี่ยน่าจะชอบโหมดไฟของตัวนี้นะครับแต่สังเกตนะครับสีไฟมันจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับอันนี้เท่าที่ผมดูมันจะเหมือนไฟมันจะ fix ไว้อะนะครับด้านนี้เป็นสีออกเขียวๆเหลืองๆตรงนี้ส้มตรงนี้ม่วงตรงนี้ฟ้าตรงนี้ชมพูอะไรประมาณนี้นะครับ ผมได้ลองเอาคีย์บอร์ดตัวนี้ไปใช้จริงๆนะครับทั้งเล่นเกมนะครับแล้วก็ทำงานนะครับตัดต่อคลิปช่องนี้ก็ใช้คีย์บอร์ดตัวนี้นะครับเพราะว่าคีย์เขาค่อนข้างครบอะนะครับมี numpad ด้วยนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าคีย์บอร์ดแบบยาวแบบนี้ครับมันก็จะกินพื้นที่บนโต๊ะของเราเหมือนกันนะครับถ้าเกิดใครที่โต๊ะเล็กนะครับแล้วมาใช้คีย์บอร์ดแบบยาวแบบนี้ครับมันจะค่อนข้างเกะกะเวลาเราจะเล่นเกมนิดนึงนะครับเวลาตวัดเมาส์อะไรแบบนี้บางคนเล่นเมาส์ช้านะครับตวัดเมาส์ทีก็ชนคีย์บอร์ดทีอันนี้ครับก็อาจจะเป็นข้อเสียของคีย์บอร์ดแบบยาวแบบนี้ครับแต่ประโยชน์ของมันครับคือด้วยความที่ปุ่มมันมีความครบถ้วนเนี่ยเวลาจะทำงานจะตัดคลิปอะไรแบบนี้ผมก็จะใช้คีย์บอร์ดแบบที่มันมีคีย์เยอะๆแบบนี้นะครับเพราะว่ามันจะสะดวกในการทำงานของเราครับมี numpad ด้วยแต่ความเจ๋งจริงๆนะครับผมคิดว่าเป็นเรื่องของราคาครับคีย์บอร์ดตัวนี้ครับมีราคาอยู่ที่ 1,290 บาทนะครับแต่ที่เขาให้มาก็คือเรื่องของ knob ครับซึ่งราคาประมาณพันต้นๆเนี่ยแต่ให้ knob มาเนี่ยมันมีไม่กี่ตัวนะครับซึ่งตัวนี้เป็นหนึ่งในนั้นที่น่าสนใจมากๆแล้วก็การที่เขาให้ keycap สำรองมาเปลี่ยนเนี่ยก็ค่อนข้างโดดเด่นนะมันดูเป็นสีส้มๆแดงๆนะครับปุ่ม ESC กับปุ่ม cursor ลูกศรเรื่องของโหมดไฟครับก็เจ๋งเหมือนกันครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบไฟ RGB นะครับไฟที่เขาให้มาครับก็ค่อนข้างโอเคนะถึงแม้สีมันอาจจะไม่ได้ดูครบถ้วนเท่าไหร่แต่ก็ราคาประมาณเนี้ยแต่ได้ไฟประมาณนี้ผมคิดว่าโอเคมากนะก็ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจครับคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สะดวกช่องทางไหนก็สั่งช่องทางนั้นนะครับ ราคา 1,290 บาทครับ ถือว่าเป็นคีย์บอร์ด 1 ตัวที่มีราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็สิ่งที่ให้มาก็ค่อนข้างโอเคครับ ยังไงเพื่อนๆลองเข้าไปดูแล้วกัน ถ้ามีคำถามอะไรพิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เจอกันกับคลิปหน้าของเราครับสำหรับวันนี้ ppd Channel กับ dk96 ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ